สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องแม่หมอควีนนะคะ Queen of Tarot ก็วันนี้จะพามาดูพลังงานนะ มาเช็คดูว่าจะตรงกับใครบ้างนะคะ ก็สลับสับเปลี่ยนพลังงานกันได้ พลังงานสุ่มทุกคลิปนะคะ จัดทำที่เป็นแรนดอมขึ้นมา แต่เอาพลังงานที่เกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละนะ จะเจอเจ้าของพลังงานไหมในคลิปนี้นะคะ มาดูมาเช็คกันนะ ใครเป็นเจ้าของพลังงานก็ขอให้น้อมรับสิ่งดีๆนะคะ จะดูในเรื่องอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตให้นิดหน่อยนะ ก็มาดูกันคร่าวๆแล้วกันนะคะ ไม่เจาะลึกมากมายนะคะ เอาแบบว่าเอาที่มันโดดๆเด่นๆแล้วกันเนาะ ก็เริ่มมาเช็คพลังงานกันได้เลยนะ รู้สึกว่าพลังงานนี้จะเป็นในเรื่องราวของที่ก่อนหน้านั้นอาจจะคุณอาจจะรอคอยอะไรสักอย่างนะ รอคอยบางคนรอคอยเรื่องการเงิน บางคนรอคอยให้ใครติดต่อมาในเรื่องของความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะ เพราะว่ามันจะมีความเหงาโดดเดี่ยว บางทีก็วิตกกังวลนะคะ ในเรื่องอะไรต่างๆนานา ส่วนใครที่รอคอยบางคนที่รอคอยเรื่องการเงินว่าจะได้ไม่ได้รอคอยเรื่องการเงินว่าจะมีใครเข้ามาคืนหรือเปล่านะคะ บางคนโดนหยิบยืมไป แล้วก็ไม่ได้รับคืนก็ตามนะ แล้วรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้คืนแล้วก็มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องราวของน่าจะเป็นการที่คุณอาจจะมีความผิดหวังนิดนึงนะคะ แล้วจะบอกว่าบางครั้งนะ ถ้าหากว่าคุณได้มีการจบสิ้นผิดหวังเสียใจไป เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะ มีคนที่คอยเอาใจใส่คุณมากขึ้นนะ อาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีความชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะ มีข่าวดีเข้ามาจากตอนแรกคุณอาจจะมีความที่อึมครึมในความสัมพันธ์นะ อาจจะมีเมฆหมอกอะไรมาบดบังไม่แน่ไม่แน่ใจไม่ชัดเจนนะ มีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นเนาะก็ต่อจากนี้นะคะ มันจะมีความชัดเจน มีความมั่นคงทำอะไรให้คุณแบบกระจ่างมากขึ้น บางคนก็จะมองเห็นอนาคตการไกล บางคนวางแผนไว้แล้วนะ บางคนรอคอยคนทางไกลอยู่นะ อาจจะอยู่ไกลกัน ไม่ว่าจะไกลแบบต่างถิ่นต่างแดนหรือไกลคนละภูมิภาคประเทศหรือคน คนประเทศเดียวกันนี่แหละไปทำแต่ไปทำงานที่แดนไกลก็ตามนะคะ ก็อาจจะมีการได้กลับมาพบเจอพูดคุยกันแล้วก็ น่าจะมีความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาเติบโตความชัดเจนเกิดขึ้นในการพบเจอหน้ากันครั้งนี้นะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะเป็นคนที่ มีความแตกต่างจากคุณนะคะ เชื้อชาติศาสนาการ ภาษาหรือว่า วัฒนธรรมหรือแม้แต่อายุนะ มีความแตกต่างกันชัดเจนนะคะ ก็อาจจะมีการเข้ามาพบเจอกัน แต่บางครั้งก่อนหน้านั้นอาจจะมีการ จบสิ้นอะไรบางอย่างก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ มาดูกันต่อนะ วันนี้ไม่ชี้เฉพาะเจาะลึกลงไปว่า ความสัมพันธ์มันเป็นอย่างไรไม่เอาแตกย่อยดีเทลรายละเอียดละกัน แต่เดี๋ยวจะบอก ลัคนาราศีวันเกิดให้นะคะ มาดูกันนิดนึงเนาะว่า คุณน่าจะเลือกได้แล้วแหละ จากแต่ก่อนอาจจะ ไม่มั่นใจนะว่าความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหน อาจจะมันไม่ค่อยมีความชัดเจนหรือตัดสินใจไม่ได้นะ อาจจะพูดคุยกันน้อยไปเนาะ บางคนรู้จักการพูดคุยออนไลน์มากกว่ายังไม่ได้เจอหน้ากันเลย แต่หากว่าได้มาพบเจอได้มาพูดคุยกันครั้งนี้นะ มันจะมีความชัดเจนให้คุณได้ตัดสินใจได้เลือกแล้วก็ ทำให้คุณรู้สึกได้นะคะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางใดนะ บางคนอาจจะ ดีกัน อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้น หรือบางคนอาจจะรู้เลยว่าเลือกทางที่จะพอหยุดจบแบบนี้ก็เป็นได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหน้านั้นบอกได้เลยมีพลังงานของความเสียใจเกิดขึ้นนะ มีความเจ็บปวดเสียใจไม่ว่าจะ เป็นในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนหรือต่างๆนานาเกิดขึ้นนะ มันจะมีความไม่สมหวังในเรื่องของความรักนั่นแหละนะ บางคนอยู่ไกลกันความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอนนะคะ ก็อาจจะทำให้มีการจบกันไปก็ได้นะ เพราะมีการจบก่อนเนาะ มันจะเริ่มถึงถึงจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามา แล้ว หากใครที่แก้ไขความสัมพันธ์ได้นะคะ มันจะมีเรื่องราวดีๆถึงขั้นที่จะมีการ วิวาห์พาฝันกันเลยนะคะ มีการที่แต่งงานกันได้เลยนะ ก่อนหน้านั้นเนาะ มาดูกันต่อว่า เรื่องราวของความรักที่ใครที่มีการเจ็บปวดเสียใจมากจน ไปไม่ไหวแล้วนะความสัมพันธ์รู้สึกว่ามันจบเหอะมันไปไม่ไหวจริงๆมันท้อแท้เจ็บปวดเสียใจแล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่มี แรงที่จะฮึดสู้หรือไปกันต่อยากความไว้เนื้อเชื่อใจก็น่าจะจบสิ้นกันไปแล้ว เดี๋ยว คุณจะได้ มีชีวิตที่ เปลี่ยนแปลงนะคะไปสู่สิ่งที่ดีแต่ก็อาจจะค่อยเป็นค่อยไปแต่จะบอกได้เลยว่าความสุขของคุณก็จะ มีความก้าวหน้า นะคะมีความเปลี่ยนไปเหมือนกันจากก่อนหน้านั้นอาจจะรู้สึกว่า ชีวิตโดนอุปสรรคเข้ามาถาโถมเยอะมากมายนะคะบางคนก็เหนื่อยกายเหนื่อยใจเจ็บปวดด้วยนะเสียใจมากแต่บอกได้เลยเดี๋ยวมันกำลังจะผ่านไปแล้วนะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วขอให้มีกำลังใจในการฮึดสู้ในการใช้ชีวิตต่อไปละกันเนาะเรื่องราวดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะหลังจากที่คุณ เจออะไรร้ายๆไปแล้วบางคนก็มีคนต่อต้านมีคนขัดแข้งขัดขา มีคนไม่เห็นด้วยกับคุณมากมายนะชีวิตเหมือนกับว่า มีแต่อุปสรรคถาโถมนะก่อนหน้านั้นแต่บอกได้เลยนะคะ อดทนนิดนึงต่อสู้ให้ ได้ต่อสู้ให้ถึงที่สุดนะเดี๋ยวมันจะมีโชคชะตาที่ ปรับเปลี่ยนหมุนเวียน อะไรที่มันเคยมืดมัวนะคะในชีวิตไม่ว่าจะเป็น ชีวิตรักการงานการเงินนะคะใครที่รอคอยการเงินที่พูดไปแล้วนะเดี๋ยวมันก็จะเริ่มดีขึ้นบางคนมี มีความรู้สึกว่าก่อนหน้านั้นบางทีอาจจะให้ใครหยิบยืมเงินไปหรือช่วยเหลือใครจนเดือดร้อนอะนะ ช่วยสงสารเขานั่นแหละบางทีอาจจะคิดว่า เขาน่าจะพูดจริงนะคะแต่ที่ไหนได้เหมือนตัวเองโดนหลอกอะนะนั่นแหละก็เลยมา แบบ ต้องมาทุกข์ทรมานสิ่งที่เจออยู่บางทีก็ไม่ใช่ทำคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะก็เพราะว่าช่วยคนอื่นด้วยเชื่อคนอื่นด้วยนะถึงได้มาจบมาเจ็บมาเสียใจมา เอ่อเจออุปสรรคที่ ถาโถมเข้ามาในชีวิตนั่นแหละนะคะบางคนก็โดนหลอกให้ช่วยอะไรต่างๆนานานั่นแหละนะคะตอนนี้ก็เลยเดือดร้อนเพราะคนอื่นก็มีนะเดือดร้อนเพราะความรักความเชื่อใจก็มีนะคะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจริงๆลองดูนะคะว่าคุณเจออะไรมาบ้างใช้พลังงานของคุณหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็อยากฟังต่อก็ได้นะคะยินดีมากๆถ้าหากว่าใครตรงกับพลังงานก็ฟังต่อให้จนจบแล้วกันนะว่ามันจะเป็นในทิศทางใด และรู้สึกว่า ต่อจากนี้เดี๋ยวนะคะ คุณจะเริ่ม เริ่มที่แบบว่าปล่อยวางแล้วแหละนะคะ ก็อะไรที่สูญเสียไปนะ อะไรที่เคยทำให้คนอื่นแล้วตัวเองตอนเนี้ยมาแบบเจออุปสรรคเจอความผิดหวังเจอสิ่งที่ต้องแก้ไขซะเองนะ บางคนบางครั้งก็ อยู่ในช่วงที่เดือดร้อนอยู่นะ มันก็อาจจะมีการที่คุณปลงปล่อยวาง บางทีก็อาจจะคิดว่าช่างมันเถอะนะคะ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตก็ได้นะ จากที่ผ่านมาอาจจะ คิดว่าเป็นผลวิบากกรรมนะ เป็นกรรมที่เคยก่อก่อเอาไว้ เป็นอะไรที่ อาจจะ โดนเองเจ็บเองก็มีนะคะ บางครั้งก็น่าจะปล่อยวางบ้างเนาะ บางทีคุณก็คิดแล้วนะ คุณปล่อยวาง แต่ถ้าไม่ใช่วิบากกรรมก่อนหน้านั้น แต่กลับมา เจออะไรที่แย่ๆที่อาจจะไม่ได้แบบ ทำเองซะหมด คุณก็น่าจะรู้ว่าเดี๋ยวน่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ก็ใครทำดีก็ได้ดีนั่นแหละนะ ส่วนใครที่ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วมาเจอผลวิบากกรรม เดี๋ยวคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ มีข่าวดีเข้ามา อะไรที่แย่ๆมันกำลังจะเปลี่ยนผ่านแล้วนะคะ อย่างน้อยเรื่องของการเงินคุณจะมีข่าวดีเข้ามานะ บางทีมีโชคมีลาภ รับลอยหรือเปล่านะคะ ก็หลังจากครึ่งเดือนหลังน่าจะมีข่าวดีเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็อาจจะ เป็นสิ่งที่คุณไม่คาดฝันก็ได้นะ เพราะมันเป็นเรื่องราวที่แบบว่าอยู่ๆก็ มีข่าวดีเข้ามาเลยนะคะ อาจจะเป็นโชคลาภหรือว่าสิ่งที่คุณควรจะได้รับก่อนหน้านั้นคุณอาจจะลงแรงไปเยอะนะคะ บางทีบางครั้งก็รอการเงินนะมีมีพลังงานที่รอการเงินมานะ แต่คุณจะได้การเงินเหมือนกันที่คุณจะรอนั่นแหละอาจจะมีความสมหวังเกิดขึ้นนะคะ บางคนไม่คิดว่าจะได้แล้ว บางคนคิดว่ามันน่าจะ สูญหายไปแล้วจบไปแล้วตายจากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ก็ส่วนเรื่องของความรัก มีการ คิดถึงอะไรอาวรณ์แล้วแหละนะ ใน ที่ผ่านมาน่ะ แต่ก็รู้แหละว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป เพราะว่าคุณตัวคุณเองอ่ะคุณจะรับรู้ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีมันมีมากแค่ไหน แล้วควรจะหยุดจบ ดีไหม หรือว่าควรจะไปต่อดีนะ คุณรับรู้ได้เองว่า สิ่งที่คุณรอคอย มันจะสมหวังไหม บางคนรอมาเนิ่นนาน รอให้เขากลับ รอให้เขา เอ่อ ให้อภัย รอให้เขาคืนดี รอให้เขาปรับปรุงตัว ปรากฏว่ามันก็เนิ่นนานพอแล้ว คุณก็จะตัดสินใจได้ว่าควรจะรออยู่ไหม ควรจะหันหลังให้ไหมนะ อะไร คือสิ่งที่คุณควรจะทำ คุณจะรับรู้นะ รู้สึกว่าคุณจะ เต็มอิ่มกับสิ่งที่คุณ รอมาแล้ว สิ่งที่คุณให้เวลามาแล้วนะ คุณจะตัดสินใจได้ ไม่มีความลังเลแล้วต่อจากนี้ อะไรที่ เศร้าเหงานะ คุณก็จะปลงแล้วแหละ เพราะว่า มันไม่มีอะไรคืบหน้าในทิศทางที่ดี บางคนก็เหนื่อยหนักต่อความสัมพันธ์ สิ่งที่ทำลงไป สิ่งที่ลงทุนลงแรง เฝ้ารอคอยเอาใจใส่เขา กลับเป็นว่า มันก็ไม่มีอะไรกลับคืนมาในทิศทางที่ดีของคุณ รอแล้วรอเล่ามันก็เงียบหาย ก็เฉยๆ ไม่มีอะไรดีขึ้น บางคนเหนื่อยก็รู้สึกว่าจะหยุดพักแล้ว อะไรที่ทำแล้วมันไม่ได้มีอะไร กลับคืนมา ไม่มีข่าวดีหรือไม่มีอะไรตอบแทนมาในทิศทางที่ดีนะ ก็น่าจะปล่อยมือไปแล้ว กลับมารักตัวเองแล้วนะ บางคนที่ก่อนหน้านั้นอาจจะสูญเสียเงินก้อนใหญ่ไปนะ อาจจะเพราะความเชื่อใจหรือไปช่วยเหลือใครก็ตาม ต่อจากนี้คุณจะ รู้คุณค่านะ รู้ว่าควรจะทำอย่างไรกับชีวิต รู้รู้แล้วว่าควรจะ เก็บออมมัธยัสถ์มากแค่ไหนในช่วงเวลาที่คุณเดือดร้อน มีใครช่วยเหลือคุณไหม คุณจะรับรู้ณตรงนี้นะคะ ณตอนนี้ณตรงนี้คุณจะรับรู้ได้เอง นี่แหละคือสิ่งที่คุณ จะ รับรู้ แล้วก็จะรู้สึกได้ว่าคุณจะตัดสินใจไปในทางที่ใดนะ มาดูกันต่อนะคะว่า มันจะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นนะ ก่อนหน้านั้นนะคะ อาจจะมี อุปสรรคนะ ในเรื่องของ ชีวิตนั่นแหละ ที่อาจจะมีใครมาทำให้คุณเดือดร้อนเนาะ ก็ เดี๋ยวคุณจะมีขอบเขตให้กับตัวเองนะคะ ก็รู้สึกว่าคุณจะช่วยเหลือเท่าที่จำเป็นหรือไม่ช่วยเหลือก็ตาม บางคนบางครั้งมันจะมีอะไร มาให้คุณรับรู้แหละว่าก่อนหน้านั้นคุณอาจจะไว้ใจเชื่อใจหรือว่า โดนหลอกซะมากกว่า ก็อาจจะเป็น เพราะว่าคุณใจอ่อน เพราะว่าคุณคิดว่าเขาเป็นมิตรดีๆ เป็นคนที่ เชื่อใจได้นะคะ แต่ เดี๋ยวมันจะทำให้คุณรับรู้แหละว่าคุณควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรเนาะ แล้วก็บางทีบางครั้งคนที่เข้ามาให้คุณช่วยเหลือ เขาก็จะทำให้คุณสงสารนะ นั่นแหละสิ่งที่ผ่านมามันจะเป็นแบบนี้ทำนองนี้ แต่บอกได้เลยเดี๋ยวคุณจะมีความโชคดีนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การงานก็จะมีความก้าวหน้า สิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามานะ มีพลังงานเข้ามาบอกแล้วว่าคุณจะเข้า คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งดีๆ ความโชคดีจะเข้ามานะคะ เดี๋ยวความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะ จากก่อนหน้านั้นมีแต่คนเข้ามาทำให้คุณเดือดร้อนเข้ามาทำให้คุณแบบ เหมือนบางคนก็หามาได้แต่มีคนช่วยใช้นั่นเองนะคะ หรือว่าต้องไปช่วย ครอบครัวไปช่วยญาติพี่น้องหรือคนอื่นๆก็ตามนะคะ นั่นแหละเดี๋ยวคุณจะรู้สึกได้ ส่วนในเรื่องของความรักมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะที่บอกแล้ว ก็ ใครที่รอข่าวดีรอคอยมานานแสนนานนะ มีความรักที่จะลงเอยในการแต่งงาน มีความมั่นคง มีการจับจองหัวใจกันเกิดขึ้น แล้วรู้สึกว่าจะปลดล็อกนะ ปลดล็อกในเรื่องต่างๆ บางคนก็ปลดล็อกในเรื่องของการเงิน บางคนปลดล็อก ในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะ แน่นอนมีการแต่งงานกันเกิดขึ้น มีพลังงานที่ support กันเกิดขึ้นว่า ชัวร์นะคะ บางคนรอคอยว่าจะได้แต่งงานไหม เร็วๆนี้แหละนะคะ บางคนมีวางแผนแล้ว ในช่วงต้นปีนะคะ หรือ ก่อนครึ่งปีแรกนะ มีการวางแผนการแต่งงานหรือมาพูดคุยกันเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็มันมีพลังงานขึ้นมานะ ใครที่เคยแต่งงานแล้วนะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ดี ไม่รู้ว่าคุณเป็นเองหรือว่าคนที่คุณจะเจอนี่แหละนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร มันมีความมั่นคงในความรู้สึกความชัดเจนในความสัมพันธ์ ในการที่จะวางแผนในอนาคตร่วมกันเกิดขึ้นนะ แล้วก็ บางทีบางครั้งบอกได้เลยว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณมีความอ่อนไหวมากนะคะ เป็นความรู้สึกนึกนึกคิดในส่วนตัวของคุณนี่แหละ มีความอ่อนไหวอาจจะก่อนหน้านั้นอ่อนไหวเลยไปช่วยคนอื่น อ่อนไหว ก็ ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนั่นเองนะคะ เป็นความที่คุณจะรู้สึกได้แล้วว่าคุณต้องมีความแข็งแกร่งขึ้นนะ ฉะนั้นจะต้องรักตัวเองมากขึ้นนะ อาจจะต้องให้ความยุติธรรม ความรู้สึกที่ ต้องรักตัวเองต้องปกป้องตัวเองมากขึ้นก็ตามนะ บางคนพบเจอในเรื่องการเอาเปรียบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนก็พบเจอในเรื่องของการเอาเปรียบทางด้านของเรื่องของการงาน บางคนเอาโดนเอาเปรียบถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินนะ มีเข้ามาแน่นอนนะคะ ก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณจะมีความโชคดีเข้ามา ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตก็จะเริ่มขึ้น ถ้าหากว่าคุณทำดีมาตลอดแต่โดนโกงโดนเอาเปรียบก็ตามนะ พลังงานชัดเจนนะคะ เป็นชาวธาตุไฟนะที่มีอิทธิพลหรือว่ามีเรื่องราวที่อาจจะ คลิกจูนเข้ากับแรนดอมนี้ก็ได้ เป็นพลังงานธาตุไฟ ชัดเจนนะ เมษสิงห์ธนูหรืออมีเมษมีธนูชัดเจนนะ และชาวธาตุดินก็มาพฤษภมังกรกันนะคะ นั่นแหละ อ่าแล้วก็เมถุนเนาะ คนที่มีตุลด้วยนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันศุกร์พฤหัสวันพุธ นะคะ แล้วก็วันเสาร์นะคะ นั่นแหละที่พูดไปหมดแล้วใครฟังไม่ทัน ก็ย้อนกลับมาฟังอีกได้นะคะ ในเรื่องของลัคนาราศีก็มีประมาณโดยประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะ ก็เป็นดวงสุ่มแรนดอมนะคะ อาจจะไม่ได้ชี้ลึกมากเท่าไหร่ในแรนดอมนี้นะคะ ก็มาเจอกันมาอัปเดตพลังงานให้ฟังคร่าวๆนะ ไม่รู้ว่าจะตรงกับใครบ้างเจ้าของพลังงานจะได้พบเจอจะได้ฟังไหมในคลิปนี้นะ ขอให้น้อมรับสิ่งดีๆเข้ามาบอกได้เลยเรื่องของการเงินมีการเด่นชัดที่คุณจะได้รับนะคะ ก่อนหน้านั้นที่ใครรอคอยนะ แน่นอนแหละว่าจะได้ไม่ได้ ถึงแม้คุณรอคอยคนที่เข้ามาเอาเงินให้ อาจจะมีข่าวดีก็ได้ หรือถ้าเขาไม่ชดใช้ให้คุณ คุณจะได้รับเงินในช่องทางอื่นนะ มีแน่นอนในเรื่องของการเงินนะ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ก็คนรอบข้างบ้างอะไรบ้างทำให้คุณเหนื่อยใจนะคะ ปัญหาจากผู้คนทำให้คุณเดือดร้อนนะ ในเรื่องราวความสัมพันธ์ด้วยนะคะ มีความชัดเจนมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักแน่นอน ใครที่รอคอยในเรื่องของการแต่งงานว่าจะมีข่าวดีพัฒนาขึ้นไหมมีนะ แต่ก็มาเช็คเอาเองนะคะ ไม่ใช่ว่าใครที่เข้ามาฟังจะมี ความโชคดีที่ได้แต่งงานกันทุกคนเนาะก็เป็นดวงสุ่มนั่นแหละนะ แต่ก็ ขอให้รับพลังงานดีๆไปละกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับคำให้กำลังใจคอมเมนต์ในสิ่งดีๆนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะในคลิปหน้า คลิปต่อไปคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โชคดีกันทุกคนทุกๆท่านนะคะ น้อมรับแต่สิ่งดีๆไปนะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ